โอเคก็ กันด้วยเนี่ยผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai โดดมาโดด ก็วันนี้ ตาเดียวก็ อี พี อี พีอะไรฮะลืม สิบสอง
แต่ว่าเราได้อะไรนะ เล่นเล่นเล่นหมดได้ที่หนึ่งได้แค่ยี่สิบแล้ว
ได้โหนดอันที่หนึ่ง อันนี้เก่งเกินได้เพื่อนแบก ก็วันนี้ลงเซ็นทรัล ป่าเปิดกีฟ ลงเซ็นทรัลนะครับทุกคน ก็คนเยอะแหละ เยอะมาก เยอะมากเลย เฮ้ยชาวเวฟ อึ๊บ เฮ้ยเงินตั้งแต่ต้นเลยเหรอพี่ เฮ้ยมันยิงใจมันยิงใจ โอ้ยเยอะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยปั๊มยิงใจ จุ๊บจุ๊บคนนึงจุ๊บคนนึงมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา ทุกคนมันขึ้นมามันขึ้นมา ยิงคนนึงยิงคนนึงทุกคนนึงคนนึงทุกคน มาชุบกัน มาชุบกัน มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วเดี๋ยวชุบเพื่อน โอ้ แปลกมากยิงสองคน เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาด้วย โอ้โหผมล้มอีกแล้วครับ ว่า เฮ้ยมันไปมาตรงนี้ใครเนี่ย ตั้งตั้งไอวอลไปก่อนคนหนึ่ง มาลองนะตั้งไอวอลปิดไว้หน่อยโอเค ขอปืนขอปืนรัวเลย เจ็บมาก ก็มี โหถ้าจะไม่มีของมีของเลยเนี่ย ระแวงระแวง ได้เลยเหรอ เพื่อนใส่ชุบมาก เพื่อนใส่ชุบมาก ฟ้า โอ้ไม่
แล้วคือเทพ
เออมันยิงรัวจังอะ อ๋อมันอยู่ด้านบน ป้าไม่มีไม่มียาใจไม่มียา ไม่มีเออมันกระโดดลงไปข้างล่าง
หัวไม่ดิ
อย่ามีตัวแล้วกันข้างบนน่ะขอร้องอย่ามีตัวเลย ป้อมปืน ป้อมปืนก็ยังโหด โอเคเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน โอ้ยายาต้องการยาสุดๆไม่มียาเลยสักอัน
หนีเลย มันไม่หนีแล้ว
ต้องหายาก่อนอ่ะป๊า ยาขอยาหน่อยสิยายา โอเคเพื่อนไม่มียาเลยเนี่ย โอ้โหมันเหมายาไปหมดเลยปะเนี่ย อ้าว
โอ้ หนีไหม
ไงยา เฮ้ย
มันมาแล้วไป ต้องนานไม่หายาแบบนี้ พ่อมีป้อมปืนช่วยด้วย เดี๋ยวก็มาอีกตัว
อ้าว
ก็บอกแล้วเดี๋ยวก็มาอีก
ป้อมปืนก็ไม่ยอมยิงทะลุให้ด้วยนะ
ตาเดียวก็เฟี้ยวไม่ได้ อันนี้วอร์มนี่วอร์ม
วอร์มนี้วอร์มก่อนนี้วอร์มก่อนวอร์มนิ้วนิ้ววอร์ม อีกตาหนึ่งนะทุกคนอันนี้คือวอร์มใช่ไหมป๊า
ใช่
วอร์มวอร์ม เพื่อนชื่อยามาฮ่า ตึงเพื่อนตึง ยามาฮ่าเนี่ยเห็นไหม ชื่อเพื่อนชื่อยามาฮ่า ยามาฮ่า ลงไหนล่ะทีนี้ลงซิปเวย์เลย ลงซิปเวย์ <coughs> หวังว่าซิปเวย์คนจะเยอะแต่ ปกติตาเดียวก็เฟียได้จะเล่นกันสองคนใช่ไหมปกติ มันก็เลยจะดูได้แชมป์ง่ายกว่า ปืนปืนเป็ด โอ้โหเว้ยตาย ป้าเจอตัวเหรอ เล่นเล่นเล่น
นะ
ให้ปลาคิวขึ้นไปด้วยเลย อยู่ตรงเพื่อนมั้งน่ะ นู่นอยู่ตรงเพื่อน ไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตาย อ่ะ ไม่เจอ บ้านฟ้าเหรอ เออ นี่ไง น่าจะอยู่ข้างบนมั้งน่ะไปข้างบน ข้างบนไม่มีอ่ะ ข้างล่าง ข้างล่างเหรอ เมื่อกี้ใครยิง เดี๋ยวชูเพื่อนก่อน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โอ้โหสองตัวระวังกัดข้างบนอีกตัวหนึ่งข้างบนอีกตัวหนึ่ง ฟ้าระวังนะมีตัวอยู่ข้างบนด้วย กัดข้างบนข้างบนกัดข้างบน มันมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย เดี๋ยวป้าหนีไปก่อนก็ได้ ป้าเตรียมชุดแบบสามคนอะ พี่แต่มันยิงคมมากเลยนะ เฮ้ยเพื่อนมันจะตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้ว
โอ้ยปืนสู้ไม่ได้เลยเอ้ย
ดูแบบ อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก็บปืนชาร์จก่อนนะเพื่อนเก็บปืนชาร์จ
หนึ่งป่ะ
ไม่สองหนึ่ง การต้องโหลดทรัพยากรแล้วเหรอ อ๋อโอเค สองตัว อืมปาระเบิดมาแล้วน่ะ โอ้ย
อ้าวอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ดิ นี่ก็ทำหนึ่งหนึ่งแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมนะป๊ามันมันมันมีมันเป็นสีนะ อ้าวโอ้โหซองใหม่โคตรแรงจะบอกเลย เพื่อน เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
โอ้ยนี่แล้ว
โหแล้วมันลงสองคนด้วยนะ
โอ้
แต่ว่าตานี้ก็วอร์มอีกนะ <laughs> วอร์มอีกแล้ว อะเปลี่ยน set skill อะการ์ดเปลี่ยนอะ ป๊ากด ไม่ อืมแป๊บนึงนะ ขอดู หมื่นแปดเก็บไว้ก่อนเถอะเผื่อเอาไว้ซื้อพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เก็บไว้เถอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเรามีตั้งแสนเรามีตั้งสองแสนกว่า ใช่ ถึงเวลาลุยแล้ว เพื่อนชื่ออะไรอะ ดอดอหรือตอเนี่ยดอหวานดอหวาน ครั้งนี้ผมโดดโดดไหนดีกัดอะ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวตายเร็ว โดดซับดีกว่า หวังว่าซับคนน่าจะไม่เยอะนะ ดูคนให้หน่อย โอเค ถ้าไม่มีก็ดีหน่อย ตี้ มีใครเจอโทก้อนบอกด้วยนะ ไม่มีคนขับรถเหรอ กัดอ๋อ โอ้ย จะมาชนทำไม ขโมยรถ ขโมยรถ หนีหนีขโมยรถขโมยรถไป หนี ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหป้านอนเนียนอะ ไม่เจอโทก้อนเลยอะ
มันก็คืออะไรไอเหรียญนั่นเหรอ
ไม่ไอปืนสามนัดอะ ป้ามีตัวชุบกันอยู่ ทางนี้ทางใจทางใจ ไม่ไม่ทันไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเพื่อนมันก็เพิ่งโดดลงมา
ไม่ใจ
ทันทันเฮ้ยไม่ทันอ่ะมันชุบเพื่อนแล้วอ่ะ
ได้แล้ว
ฆ่าทันฆ่าทัน เหมือนมีเหมือนมันมีคนมาลงมาด้วยนั้นอ่ะ
ตายปีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหมือนมีคนแอบมายิงเฮ้ยหัวอย่างเดียวเลยเฮ้ยทำไมใจทำไมใจล็อกหัวอย่างเดียวเลยอ่ะ จะคิดว่าโปรปะเนี่ยทำไมจะล็อกหัวอย่างเดียวเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยการ์ดเองจะขับชนเราหลายรอบไว้นะ ไม่ได้ อ๋ออยู่ตรงรถบรรทุกรถบรรทุก
ร้อยห้าร้อยห้า
การขับไปเลยตรงรถบรรทุกเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่อยู่ตรงรถบรรทุก มันยังมันยังมีเอ่มตัว เราซ้ำเรายังซ้ำไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้มีปืนไกลหมด มาเรามา มีมีมีตัวอีก ไม่เราอะยิงซ้ำให้ เขากำลังอ้อมอยู่ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอเคตายหนึ่งนะ ยังเหลืออีกยังเหลืออีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเหรอ
สอง
ไปไป มันแอบซ่อนอยู่เนี่ย
สอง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 
ไปยิงไปยิงไป ไม่ได้มีปืนมันคือป้อมปืน
ทำไง ต้องยิงป้อมปืนเหรอ
ใช่ ป้อมปืนมันสามารถแตกได้เลยที่เรายิง แล้วป้าก็ไปอยู่ในไอวอล จะไปยิงทำไมล่ะ มีตัวไหนอะ หนึ่งตัว เฮ้ยทำไมรถอยู่ตรงนี้ เฮ้ยรถบัส เฮ้ยรถบัส มันบัสเลยเหรอจริง การให้เราต่อตัวดิการให้เขาต่อตัวเลย เองนั่งเองนั่งเองกดนั่งกัน อ้าว รถกระเด้ง นะ ศูนย์ มันเปลืองกระสุน มอไซค์โดนไปไป ไป เหินอ้าวไม่เหินเลย โหรอตั้งนานคนเหลือสามสิบสี่ อ้าวติด ไปหารถใหม่กัน เจอตัวครับเจอตัว
ใจอยู่ใช่ไหม
กัดชุบอยู่นะ
อยู่ข้างบนเลยอะ
กำลังเจออีตัวอีกตัวหนึง มันอยู่ด้านบนเหรอ ด้านบนไอ้แท่งสูงๆนั่นแหละป๊า กี่ตัว ตัวเดียวใช่ไหมแต่จะมาขึ้นไป ล้มหนึ่ง เฮ้ยที่มันมีอีกตัว โอเค ใจตายใจลุกใจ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  มันตามมา จะตายกัดจะตายปะ กัดยิงก่อนกัดยิงก่อนมันเจ็บแล้วกัดอย่าเพิ่งปั๊มยา โอ้โหกัดบอกให้ยิงก่อน เพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว โอ้โหนิดเดียวใกล้ตาย ขอบคุณครับ ไม่ ไม่จะไปเก็บของผมอะ ของผมโคตรดีอะอย่าอย่าขโมยของนะ นี่ แค่ โอ้โห ไม่แล้วประเด็นคือไม่มีคนไปชุบเพื่อนเลยนะ หลัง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 ข้างหลังข้างหลัง การลง หัวแตก อะไป ไม่เห็นนะ ทุกคนเขาจะคิดว่าใจปอว่าเนี่ยยิงแต่หัวอย่างเดียวเลยอะทำไมอะ มันล็อกหัวมันล็อกหัวให้เองอะ ของเขาคือมันล็อกหัว ของเรา เฮ้ยพ่อเราไม่มีทำให้เฮ้ยเราเจอตัว เฮ้ย โอ้โหมันจะตายอยู่แล้วอะ โอ้โหตายเลย ป้าป้าข้างหลังข้างหลังข้างหลังป้า ระวังข้างหลังข้างหลัง ป้าป้า โอ้โหตรงนี้คนเยอะด้วยจะบอกเลย ไม่เหลือเพื่อนคนเดียว
ห้าวห้าวห้าวไปหน่อยค่อยไปหนาว
เพื่อน
ห้าวไปหน่อย
เพื่อนนายคือเอ้ยไม่เธอคือความหวัง
กะจะฆ่าคนอื่นแบบไปห้าวไง
เธอคือความหวังของพวกเรานะเพื่อน ลงไปช่วยเพื่อนก็ได้นะ โหคนก็อยู่ตรงนี้เพ่นพ่านกันมากเลยนะ เปิดทียิงใครไม่ล้มเลยนะ เอาตายแล้วนี่ไงเราตายแล้ว เพื่อนปาไปได้ยังไงอะนะ ยิงหัวแอบเล็งหัว เพื่อนเขาใช้เพื่อนเขาใช้ skill สายซุ่มหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เออจำจำจำเออ เออโอ้โหไม่ทัน เพื่อนเพื่อนสามารถใช้ใช้ปืนสลิงยิงไปลงไปได้นั่นน่ะ ไม่เป็นไรอะเพื่อน ไม่อย่างนั้นถ้าคือถ้าเพื่อนเพื่อนชุบได้แค่คนเดียวนะตอนเนี้ย เพื่อนอย่าอย่าไปยิงมันเด็ดขาดเพื่อน เพื่อน อย่าไปยิงมัน เออเรียบร้อย ได้ที่สี่ถือว่ายังดีกว่าตาแรกกับตาสอง เอ๊ได้ที่สี่ เย้
โอเค
นั่งพากเพื่อนตั้งนานบอกเลย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ไลค์
เป็นกำลังใจให้
หัวใจแล้วบอก
ด้วยนะครับ
เย้ ก็ถือว่าวันนี้ตาเดียวเฟียวได้ที่ได้สูงสุดก็คือที่สี่นะทุกคน ถือว่าตาแรกกับตาสองวอร์ม ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน เย้